โอ้ตัวนี้คือแล้วเมียบ้านเนาะห้องเนาะ
อืมสวยแล้ว
สวยแล้ว นายพระ
อืม อ่าครับบ้านนี้ หมู่เพิ่นใส่ใบขึ้นเพิ่นไปหับมายามนำ กำลังเลยนี่ อ้วนมาขึ้นบ่ถือกันบ่ใหญ่ใส่บางหันนี่มาใหม่ๆนี่ห้อยขุดดินนี่โอ้
เอาหลังนั่นมาใส่นี่เด้
โอ้ตัวนั้นได้บางหันเอามาใส่นี่อีก
บ่ทันได้เด้อีปูเด้ มันปูมันป่าบ่นที่ว่าใส่ไว้หั่น
เบิ่งพี่น้องบ้านเบิ่งนำกันสดๆเลยเนี่ย เอาเฮียยังครับนี่
เนี่ยเสียบครับผม
เฮียเขียดครับ ถ้าเบิ่งผลตาเบิ่ง เอาตีลงไปเอา เอาหาหามันก็เตือน เดี๋ยวไปมันบักหยังคือวันบอกไว้บ้าน <laughs> บ้านปลาไหลเจ็ดโปขึ้นมา โอ้ยหามันเอ้ย
เออเออเอ๊ะ
โอ้ยนี่แหละครับมันหวนตอนตื่นมาฟังกีตาร์พระได้แกะ
ยัง
ตกใจ
ใช่ครับคือปลาไหลดึงขึ้นมา
บอกหมู่เพิ่นครับว่าน้องชายสิมาหามาเล่นน้ำมื้อนี้เพิ่นเลย จัดหาวัตถุดิบไว้ท่าบัดยามเช้ามายามก็เลย ไปหามาเบิ่งนำ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นบ่มีครับมีแต่คอนกรีต คอนกรีตคือหินแห่เบิดล่ะ
ตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้กำลังหินแฮครับเป็นเฮ็ดทางใหม่
เหลืออีกทางฝั่งทางหนึ่งก็ไปครับทางละทางแต่ว่าเพิ่นฝั่งทางนั้นเพิ่นว่า ผมไปนำมันช่วยว่าซั่นไปผู้เดียว อ้าวครับผ่านไปหนึ่งนาที เอาให้มันกินก็เกิงวอจังเอาครับเนี่ย
ครับผม
แมนครับเอา
ลงจักหน่อยก่อน
ลุ้นกันอีก
หาอีกจักนาที
ถ่ายอีกแค่สามชั่วโมงครับ <laughs> เอาครับเอา ครับเอา ได้เวลาเพิ่นสิดึงขึ้นมาแล้วยังลากขึ้นสู่มือลงไปเพิ่นว่าปล่อยมันเมื่อยซะก่อนว่าซั่น
ไม่ไม่
เอานี่ครับ ผ่านเพิ่นครับเนี่ย ดินประกันครับแต่ว่าไม่มีสองแสก โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วก็ว่าน้ำติ่งยุบยุบโอ้เพิ่นหัวขึ้นมาเพิ่นลงไป
เกี่ยวมันอยู่ทางไหนชื่อนี่ผม
เปียว ดี
หูรังมัน
บ่
เอา
หาไม่แท่งบ่
เขาแท้แล้วพี่น้อง
เอาบานเอาครับเบิ้งบานนี่รุ่นน้ำกันครับน้อยตัวใหญ่ซ้ำใดก็ได้ หืม เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอไว้เดี๋ยวมื้ออื่นจะเอาอัปเดตลงให้กันเบิ้งครับเนี่ย เบ้อ
โอ้ยบ่ใหญ่บ่สม้หู
โอ บ่ปานใดครับบ่ปานใด
ไป
บ่ปานใดบ่ปานใด
ไป บ่ปานใดวะ
อืมบ่สม
บ่สมหู
บ่สมรู บ่สมรูบ่สมรู เอาครับก็ว่ากันไปแต่ไม่อีกแล้ว
ต่อได้แล้วง่ายอยู่ครับ
อืม พอได้พอดีน้องชายเพิ่นมาจาก กรุงเทพมหานคร แต่ว่ามาอยู่บ้านสามปีแล้ว <laughs> ได้จัดกัน บ่เพิ่นอยากกะบ่ทอใดว่าซั่นอยากหาว่าซั่นอยากเห็น อ้าว
ก็บ่มากิน
ครับเอา เดี๋ยวมื้อสิ อัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่ง
สิเสนอเมนู
อืมสิสิเบิ่งเมนูยามเช้านำกันบัด รออีกพันหนึ่งเพิ่นบ่ให้ไปนำเพิ่นว่าเจ้าซวยว่าซั่น เอาครับ โปรดติดตามพรุ่งนี้